ทุกคนตอนแรก เอว่าเอจะทำอะไรแบบเงียบๆนะคะ เพราะว่า เรียกว่า จะพูดว่ายังไงดีล่ะ ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงอะเนาะแต่ก็ ไม่ปิดบังแล้วกัน ก็เลยเล่าให้ฟังด้วยสภาพที่ทุกคนเห็น นี่คือแมวจรนะคะ ที่เอให้ข้าวให้น้ำอยู่ แต่ตอนนี้เขากินข้าวไม่ได้นะคะ เขากินข้าวไม่ได้มาเกือบอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ เขากินข้าวไม่ได้เลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยเขาอ้วนกว่านี้ แต่ด้วยสภาพเขาไม่รู้ว่ากระดูกหรือก้างหรืออะไรไปติดในในในร่องฟันอะไรหรือเปล่านะคะ กำลังจะ เรียกว่าพาเขาไปหาหมอค่ะ แต่หมอในที่เนี้ยเป็นหมอที่ห่างไกลจากบ้านเอพอสมควรนะคะ แล้วก็เอจะไปขอร้องหมอนะคะ ขอร้องหมอเพราะว่าสภาพเขาก็น่าจะรู้ว่าเขาเป็นแมวจรนะคะ อาจจะด้วยราคาที่ขอราคาจริงๆอะนะคะ ซึ่งซึ่งเราสามารถจ่ายได้ในสภาพแมวที่เป็นแมวจรจริงๆ ตรงนี้นะคะ มันเป็น มันจะพูดว่ายังไงล่ะ ไม่เจียมตัวเนาะ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าภาระเรามากมายขนาดนี้ก็ยังจะเอาแมวจรมา ดูแลอีก ต้องต้องยอมรับและต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ที่ไม่รู้จักเจียมตัวเองนะ แต่มันไม่ไหวจริงๆกับแมวที่เราให้ข้าวให้น้ำอยู่แล้วมาเจอในสภาพแบบนี้นะคะทุกคน สภาพแบบ รอวันตายอะพูดกันง่ายๆ นะคะ เอ๋จะบอกว่าเอ๋ระดมทุนหรอ เอ๋ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าขนาดแมวตัวเองก็ยังไม่ได้เลยนะคะ นับภาษาอะไรกับแมวจร เอ๋ก็ ทำตรงนี้แล้วก็ ให้ทุกคนได้เมตตาเห็นใจก็แล้วกันนะคะ เอ๋ไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนสรรหาคำไหน เพราะเอ๋หาแต่เรื่องจริงๆ ภารกิจที่ทุกคนรู้ว่าเป็นภารกิจหาแต่เรื่องนะคะ แต่มันไม่ทำไม่ได้อะทุกคน มันมันช่วยมันไม่ช่วยมันไม่ได้อะนะ มันไม่ช่วยไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเขาเป็นอะไรบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่เมื่อถ้ารักษาแล้วเขาหายเอ๋เอ๋ไม่สามารถที่จะมาเลี้ยงดูแลได้นะคะ เพราะเขาแก่มาก เอ๋ก็คงต้องต้องปล่อยไว้ที่เดิมนะคะ แล้วก็ให้ข้าวให้น้ำเหมือนเดิม เอาละค่ะ เดี๋ยวเรารีบพาไปหาหมอดีกว่า เพราะว่าเขาคงหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปไปดูกันค่ะว่าเอ๋จะพาไปหาหมอที่ไหนอย่างไร ขอให้ทุกคนอย่าดราม่ากับหมอที่เอ๋พาไป เพราะเอ๋ไม่มีเงินนะคะ เอ๋ไม่มีเงินที่จะไปรักษาในที่ที่ดีๆ เพราะฉะนั้นอย่าดราม่ากับสถานที่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้เอ๋คิดอย่างเดียวว่าขอให้เขาปลอดภัย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ทุกคนถึงแล้วนะคะ หนูอย่าดื้อกับทุกคนนะลูก เสือส้ม
มาไปคุยให้หมอฟังก่อนเดี๋ยวคุยกันไม่รู้
เสือส้มอย่าดื้อลูก เสือส้มหันหน้ามาลูก เผื่อมีคนเมตตาหนูบ้าง แม่ก็ไม่มีจะตุ้งสตังค์เท่าไหร่ลูกเอ้ย
ร้อยสอง
นะ ดีมากเลย แม่ไปก่อนนะ เสือส้มต้องแอดมิดนะลูกนะ นะ เดี๋ยวแม่มานะ แม่เอาข้าวมาให้นะลูกนะ